สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดพลั่ก เจ็ดแกนนำม็อบ ชูสามนิ้ว เผาหมาย หน้าสน.บางเขน ซัด กลุ่มไทยภักดีชุมนุมกี่ทีก็ไม่โดน ชูสามนิ้ว หน้าสน.บางเขน เจ็ดแกนนำรับทราบข้อหา เพนกวิน เผาหมาย งงความผิด ให้ชื่อคดีนโยบายนาย ที่สถานีตำรวจบางเขน กรุงเทพมหานคร ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากลุ่มแกนนำเยาวชนจำนวน เจ็ด คน นำโดยนายพริษฐ์ ชิวารักษ์ หรือเพนกวิน แกนนำแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม นายศิรภพ พุ่มพึ่งพุทธ หรือขนุน แกนนำมสวคนรุ่นเปลี่ยน นางสาวภัสราวลี ธนกิจวิบูลย์ผล แกนนำกลุ่มมหานครเพื่อประชาธิปไตย นางสาวสุวรรณาตาลเหล็ก หรือลูกตาล กลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตย และพวกอีกสามคน เดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกของสน.บางเขน ที่ระบุข้อหาการชุมนุมสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต ทั้งนี้แกนนำคาดว่ามาจากเหตุชุมนุมเรียกร้องให้ปล่อยตัวนายอานนท์ นำภา และนายภานุพงษ์จาดนอก หรือไมค์ ระยอง ที่หน้าสน.บางเขน เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา โดยมีทนายความจากศูนย์ทนายความสิทธิมนุษยชน เป็นทนายในคดีดังกล่าวนายพริษฐ์กล่าวว่าข้อหาเล็กน้อยมาก ร่วมกันชุมนุมในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งต้องเรียนไปถึงท่านผู้กำกับด้วยว่าท่านแจ้งข้อหาผิดการชุมนุมสาธารณะตามพรบชุมนุมสาธารณะปี ห้าแปด ไม่จำเป็นต้องขออนุญาต เพียงแค่แจ้งให้ทราบเท่านั้น ทำให้เห็นว่าตำรวจตั้งข้อหากับฝ่ายประชาธิปไตย โดยที่ไม่ได้รู้กฎหมายด้วยซ้ำ ว่ากฎหมายที่กำลังใช้กับประชาชนอยู่นั้น มันคือกฎหมายอะไร เขียนไว้ว่าอะไร เพียงแต่นายสั่งให้ตั้งข้อหา ก็ตั้งข้อหาแค่นั้นคดีที่เรากำลังเผชิญอยู่นั้น ในทางการเมืองเรียกว่า คดีนโยบาย คือนโยบายนาย ใช้ในการที่จะกลั่นแกล้ง และจะใช้เฉพาะฝ่ายเราเท่านั้น เฉพาะฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาล เราจะสังเกตได้ว่ากลุ่มไทยภักดี ชุมนุมกี่ครั้ง ก็ไม่เคยโดนพรบชุมนุมสาธารณะ และก็ไม่เคยโดน หนึ่งหนึ่งหก แต่อย่างใด หมายนี้เป็นเอกสารแห่งความอัปยศ หมายนี้เป็นเอกสารที่แสดงให้เห็นว่าระบบยุติธรรม กระบวนการยุติธรรมในประเทศไทย ไร้ซึ่งความยุติธรรมอีกต่อไปแล้ว ก่อนที่จะเข้าไปฟังว่าสรุปแล้วตำรวจตั้งข้อหาอะไรเรากันแน่ เราขอเผาหมายนี้เพื่อเป็นการไว้อาลัยและประท้วงให้กับกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย นายพริษฐ์กล่าว ก่อนที่กลุ่มจะยืนชูสามนิ้วและเดินเข้าไปภายในสน.บางเขนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ